สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงแคลคูลัสตอนที่ สี่ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ในตอนที่แล้วนะครับเราพูดถึงบทประยุกต์ของอนุพันธ์นะครับที่ใช้หาค่าสูงสุดและก็ต่ำสุดไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งของแคลคูลัสนะครับก็คือ integral calculus นะครับในวิชาแคลคูลัสนั้นนะครับก็จะประกอบเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็คือ differential calculus ส่วนที่สองนะครับก็คือ integral calculus นะครับ integral calculus นะครับนะซึ่ง differential calculus กับ integral calculus เนี่ยนะครับสองเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ย นะครับต้องใช้ concept นะครับใช้ concept ของ limit นะครับทั้งสองอันเลยนะครับก็คือเราใช้ concept ของ limit นะครับไป พูดถึง differential calculus นะครับแล้วก็พูดถึง integral calculus นะครับ differential calculus นั้นนะครับส่วนที่ที่เราพยายามทำนะครับก็คือ เรา จะประมาณนะครับประมาณ เส้นโค้งนะครับด้วยเส้นตรงนะหรือว่าประมาณสิ่งที่ไม่ใช่เชิงเส้นนะครับด้วยสิ่งที่เป็นเชิงเส้นนะครับก็เลยก่อให้เกิด สิ่งที่เรียกว่าอนุพันธ์ขึ้นมานะครับนะหรือว่า f prime ที่ a นะครับนะคือ f prime ที่ x นะครับนะไอตัวนี้นะครับมันก็จะเชื่อมโยงกับ เส้นสัมผัสนะครับเส้นสัมผัสกราฟนะครับ ทีนี้ integral calculus นะครับ integral calculus ก็จะเป็นอีก ส่วนหนึ่งนะครับของ วิชา calculus นะครับมันจะคล้ายๆกับเป็นส่วนกลับนะครับของการหาอนุพันธ์นะครับเพราะฉะนั้น integral calculus นะครับก็คือถ้าเกิดเรามี fx นะครับมี fx นะครับนะสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราจะหานะฟังก์ชันสักตัวหนึ่งนะครับหา fx นะครับโดยที่ f prime ที่ x ตัวนี้นะครับกลับไปยัง f ที่ x นะครับนะก็คือเป็นกระบวนการการย้อนกลับนะครับของการทำอนุพันธ์ นะถ้าเรามี f เราก็มีสูตร diff นะครับมี diff ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีฟังก์ชันมาตัวหนึ่งเราต้องการหาฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งซึ่งเรา diff ฟังก์ชันตัวที่เราหามาจะได้กลับไปเป็นฟังก์ชันตัวเดิมนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับนะมันจะเชื่อมโยงกับการหาพื้นที่ใต้กราฟ นะครับการหาพื้นที่ใต้กราฟ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าทำไมนะครับการ ทำกลับนะครับของการหาอนุพันธ์นะครับเส้นทางย้อนกลับของการหาอนุพันธ์นะครับมันเลยไป เชื่อมโยงกับการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับก่อนอื่นก็ลองมาดูภาพนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าผมมี ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชัน y เท่ากับ fx นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ ง่ายๆก่อนนะครับมีแกน y มีมีฟังก์ชัน x นะครับสมมติฟังก์ชันผมมันเป็นหน้าตามันโค้งๆในลักษณะนี้ละกันนะครับ นะก็คือมัน โค้ง แบบนี้นะครับ นะแล้วก็สิ่งที่ผมจะหา นะครับนะสิ่งที่ผมจะหาก็คือ ผมจะหาพื้นที่ใต้กราฟ นะครับพื้นที่ใต้กราฟของ y เท่ากับ fx ตัวนี้นะตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ไปเลยแล้วกัน นะครับนะจนถึง x นะสมมุติว่า x เป็น x นะครับ นะถึง x เท่ากับ x นะครับนะแล้วก็เป็นพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ fx นะเพราะฉะนั้น ตัวที่ผมจะพิจารณานะครับก็คือ พื้นที่ใต้กราฟจากศูนย์นะจนถึงจุด x เท่ากับ x นะครับนะก็แทนได้ด้วยนะฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งเรียกว่าเป็น a ใหญ่แล้วกันนะครับเป็น a ใหญ่ที่ x นะครับเป็น a ใหญ่ที่ x นะเดี๋ยวเราจะมาหาว่า นะครับพื้นที่ใต้กราฟนะครับจากศูนย์ถึง x นะครับนะ a ใหญ่ที่ x นะ นะมันจะคืออะไรนะครับ a ใหญ่ที่ x จะคืออะไรนะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะทำนะครับก็คือ เราจะ ใช้นะครับการ วาดรูปนะครับนะส่วนย่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะบอกอะไรเราได้นะครับนะเพราะฉะนั้นขั้นแรกนะครับเดี๋ยว ผมจะวาดในส่วนของ ถ้าสมมุติตำแหน่งจุดนี้ นะครับตำแหน่งจุดนี้เป็น x นะครับสมมุติตำแหน่งจุดนี้เป็น x นะแล้วก็ผมขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับกลายเป็น x บวก h นะครับนะเพราะฉะนั้นนะก็คือพูดง่ายคือผมหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ นะสองส่วนนะครับนะพื้นที่ใต้กราฟสองส่วน นะครับนะจากส่วนแรกก็คือจากศูนย์ถึง x นะครับส่วนที่สองคือจากศูนย์ถึง x บวก h นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้นะครับก็คือเราก็จะได้เป็น a บวก h นะครับแล้วก็ลบกับ a ที่ x นะครับมันก็จะกลายเป็นพื้นที่สีเขียวนะเป็นที่พื้นที่สีเขียว นะ นะเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างนะครับ นะอยู่ระหว่าง x นะเป็นพื้นที่ใต้กราฟนะครับของ y เท่ากับ fx กับแกน x นะครับจาก x จนถึง x บวก h นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ เราได้มาในส่วนพื้นที่สีเขียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามามองนะครับจากกราฟตัวนี้นะถ้าเกิดผมวาด สมมุติว่ากราฟมันมีลักษณะ ง่ายๆก็คือเป็นฟังก์ชันลดเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับแล้วก็มีความ เว้าขึ้นไปแบบนี้นะแล้วตัวนี้ก็เป็นส่วนพื้นที่นะครับที่ เราได้มานะครับก็คือในพื้นที่ในส่วนที่สีเขียว นะครับก็คือ a ของ x บวก h ลบกับ ax ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราสามารถพิจารณาได้นะครับมันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะก็คือเราสามารถตัด นะครับตัดดูส่วนนี้ นะครับแล้วก็ตัดดูส่วนนี้ นะมันก็จะเป็น แท่งสี่เหลี่ยมนะครับนะก็จะมีแท่งสี่เหลี่ยมอยู่สองแท่งนะครับนะก็คือแท่งสีแดง นะก็จะเห็นว่าพื้นที่แท่งสีแดงนะก็จะน้อยกว่าพื้นที่นะส่วนที่แรงเงาด้วยสีเขียวนะครับเพราะว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับนะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็อาจจะให้เป็นพื้นที่แท่งตัวอยู่ข้างบน นะครับนะซึ่งแท่งข้างบนนั้นนะครับก็มากกว่านะครับพื้นที่แรงเงาในสีเขียวนะครับนะพื้นที่ที่แรงเงาในสีเขียวก็คือ ax บวก h ลบ ax นะครับ นะก็คือ ax บวก h นะครับลบกับ ax นะครับก็จะน้อยกว่าเท่ากับนะครับพื้นที่ในส่วน ของสีชมพูนะครับก็คือ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็เอา สูงคูณฐานนะครับหรือว่าความยาวกว้างคูณยาวนะครับ ซึ่งฐานตัวนี้นะครับมันจาก h ถึง x บวก h นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ได้เป็น h นะครับแล้วก็ส่วนสูงนะครับส่วนสูงก็คือกลายเป็น f ของ x บวก h นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตำแหน่งนะครับความสูงนะที่เป็นจุดบนกราฟนะครับนะจุดนี้พิกัดค่า x คือ x บวก h นะครับเพราะฉะนั้นพิกัดค่า y ก็ต้องกลายเป็น f ที่ x บวก h ที่ x บวก h นะครับเพราะนั้นก็ได้ส่วนสูงนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่สีชมพูตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะ h นะครับคูณกับ f ที่ x บวก h ในขณะที่ขวามือนะครับ นะก็มากกว่าเท่ากับนะครับตัวพื้นที่ในส่วนข้างล่างนะครับนะซึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับพื้นที่แรงเงาสีเขียว นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือ h เหมือนเดิมนะครับตัวนี้กลายเป็น f ที่ x แล้ว นะครับเพราะว่าตำแหน่งที่จุดนี้ก็คือ x นะครับแล้วก็ f ที่ x นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็พื้นที่นะครับกล่องสี่เหลี่ยมสีแดงก็จะกลายเป็น h คูณกับ f ที่ x นั่นเองนะทีนี้ สิ่งที่เราสามารถพิจารณาได้นะครับก็คือเราได้อสมการนี้แล้ว นะครับในการเปรียบเทียบนะครับพื้นที่ของพื้นที่ใต้กราฟนะครับกับพื้นที่กล่องสี่เหลี่ยมสองกล่องสี่เหลี่ยมนะครับที่ บาวบนกับบาวล่างนะครับให้กับพื้นที่ ใต้กราฟสีเขียวนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมเขียนสมการอะสมการอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ a ของ x บวก h นะครับลบกับ a ของ x นะครับน้อยกว่าเท่ากับ h นะครับคูณกับ f ของ x บวก h นะครับแล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ h คูณกับ f ที่ x นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอา h หารตลอดนะครับนะ h มากกว่าศูนย์นะครับ ในกรณี h มากกว่าศูนย์นะครับหรือเราจะน้อยกว่าศูนย์ก็ได้นะครับนะเราหารตลอดนะครับผมก็หาร h เข้าไป ครับหาร h เข้าไปตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ตัดทิ้งนะครับ ตัด h ทางขวากับตัด h ทางซ้ายทิ้งนะครับและเดี๋ยวเราจะใช้นะครับนะใช้ว่า นะเราสมมุติว่านะครับสมมุติว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง นะครับ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง นะครับนะเพราะฉะนั้น <coughs> เราสามารถ take limit นะครับนะลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น fx นะครับ f ถ้าสมมุติว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เราได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ได้ว่าลิมิตของ x ของ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับของ f ที่ x บวก h นะครับก็จะเท่ากับ f ที่ x นั่นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองดูนะครับเทอมทางขวานะถ้าเรา take ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับมันได้ fx นะครับอันนี้คือตัวที่เป็นบาวบนนะครับเป็นขอบเขตบนแต่ตัวขอบเขตล่างนะครับถ้า take limit h เข้าใกล้ศูนย์ นะครับมันก็ได้ fx เพราะเป็นค่าคงตัวนะครับเราเอา h วิ่ง fx ก็เหมือนค่าคงตัวก็ได้ fx นะครับเพราะเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับตัวฟังก์ชันทางขวาก็ลู่เข้าสู่ fx ตัวฟังก์ชันทางซ้ายที่เป็นบาวล่างก็ลู่เข้าสู่ fx นะครับเพราะฉะนั้นลิมิตตรงกลางก็หนีไปไหนไม่พ้นนะครับมันก็ต้องลู่เข้าสู่ fx ด้วยนั่นเองนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า squeeze theorem นะครับหรือ sandwich theorem นะครับก็คือบีบ มันบีบลิมิตซ้ายกับลิมิตขวานะครับเป็นค่าเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อสรุปที่ได้นะครับก็คือ ลิมิตของ นะครับ h เข้าใกล้ศูนย์ นะครับของ a ของ x บวก h นะครับลบกับ ax นะครับ ส่วนด้วย h นะครับก็กลายเป็น f ที่ x นั่นเอง นะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็ คืออะไรนั่นเองนะครับก็คือนิยามของอนุพันธ์ นะครับของ a ที่จุด x นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในในการที่เราทำภาพ ทางเรขาคณิตนั้นนะครับเป็นภาพทางเรขาคณิตเนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้ออกมานะครับก็คือเราได้ว่า a prime x นะครับภาพทางเรขาคณิตแล้วก็ใช้นิยามของลิมิต นะครับใช้นิยามของอนุพันธ์นะครับ a prime x ก็จะเท่ากับ fx นะแต่ว่า a x คืออะไร ax มันเป็นพื้นที่ใต้กราฟนะครับตั้งแต่ศูนย์ถึง x นะครับแล้วถ้ามันแทนด้วยพื้นที่ใต้กราฟตั้งแต่ศูนย์จนถึง x นะครับ ax ตัวนี้เป็นฟังก์ชันพูดง่ายๆคือเป็นฟังก์ชันพื้นที่นะครับนะพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราฟังก์ชันพื้นที่ ใต้กราฟ f มา diff มันจะกลับไปที่ fx นะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ ax ก็คือก็คือเป้าหมายของเราคือถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดสมมุติเราต้องการหาจะเราต้องการจะหาพื้นที่ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็หาเราต้องการหา ax หา ax ก็คือหาอะไรหาฟังก์ชันซึ่ง diff และได้ fx ตัวนี้ นั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะสิ่งที่เรา ต้องการจะหาก็คือหาการทำย้อนกลับของการหาอนุพันธ์นะครับเราก็เลยเรียกไอ้เจ้าฟังก์ชัน a นี้ว่า anti derivative นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะมีบทนิยาม นะครับบทนิยาม ก็คือ ปฏิยานุพันธ์นะครับนะหรือว่า anti derivative นะครับนะปฏิยานุพันธ์ นะครับเป็นการทำย้อนกลับของอนุพันธ์นะครับของ f(x) นะบนช่วงปิดนะครับ ช่วงปิด ab คือนะครับฟังก์ชัน fx นะครับบน ab นะซึ่ง นะครับถ้าเรา diff f ใหญ่ x นะครับมันจะกลับกลายเป็นที่ fx นั่นเอง นะแล้วก็สิ่งที่เราหามานะครับมันก็ แน่นอนก็คือหาไปทำไมนะครับหาเพราะว่ามันกลายเป็น พื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะครับนะที่หาเพราะมันกลายเป็นพื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้น การทำย้อนกลับของการหาอนุพันธ์ก็เลยกลายเป็นการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพนะครับกว้างๆของวิชาแคลคูลัสนะครับอย่าลืมนะครับวิชาแคลคูลัสประกอบด้วยสองส่วน นะครับส่วนแรกคือ differential calculus นะครับส่วนที่สองคือ integral calculus นะครับในส่วนแรก differential calculus อนุพันธ์ของมันนะครับภาพทางเรขาคณิตก็จะไปเชื่อมโยงอนุพันธ์ของ f ที่จุด A นะครับก็จะกลายเป็นความชันของเส้นสัมผัสกราฟที่จุด A ในขณะที่ integral calculus นะครับปฏิยานุพันธ์ของมันฟังก์ชันที่ diff และได้ fx นะครับมันก็คือฟังก์ชันพื้นที่ใต้กราฟนะครับจากศูนย์ถึง x นั่นเองนะครับ ทีนี้พอมัน การคำนวณนะครับที่เราทำการคำนวณแบบนี้เนี่ยมันได้ออกมาเนี่ยนะครับปรากฏว่า สิ่งที่เราสมมุติตั้งแต่ต้นนะครับจะเห็นว่าเราสมมุติว่ากราฟของเราเนี่ยมันหน้าตาดีนะครับมาเป็นฟังก์ชันเพิ่มในลักษณะนี้นะรูปแบบนี้มันก็เลยเกิดขึ้นนะครับเราก็เลยได้อสมการนี้ออกมานะครับแล้วเราก็ยังสมมุติอีกว่า f มันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับถึงจะบีบลิมิตนะซึ่งได้ผลลัพธ์มาเป็นตัวนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ในการคำนวณของเราที่เราทำนะครับเราการให้เหตุผลของเราเนี่ยนะมันให้เหตุผลภายใต้เงื่อนไขที่ค่อนข้างแรงนะครับนะใส่เงื่อนไขเข้าไปนะประเด็นก็คือ ถ้าเกิดเรา ไม่ ใส่เงื่อนไขว่า f ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ f ไม่ใช่ฟังก์ชันเพิ่มในลักษณะนี้ล่ะ นะครับถ้าเกิดฟังก์ชันมันมีหน้าตาแปลกประหลาดล่ะ นะครับการให้เหตุผลแบบนี้ยังได้อยู่ไหม นะครับปรากฏว่าก็แน่นอนการให้เหตุผลแบบนี้ตามรูปแบบนี้ก็จะไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิด สิ่งที่ นักคณิตศาสตร์นะครับที่ชื่อว่ารีมันนะครับพยายามนิยามขึ้นมานะครับก็คือเรียกว่าผลบวกรีมัน นะครับผลบวกรีมัน นะครับนะก็คือเขาก็จะนิยามนะครับการ integrate นะหรือการหาพื้นที่ใต้กราฟก่อนนะครับผลบวกรีมันนะครับนะก็คือการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับของ y เท่ากับ fx นะอันนี้ก็คือยังไม่เกี่ยวกับปฏิยานุพันธ์เลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับปฏิยานุพันธ์ นะครับนะแต่ว่าพยายามที่จะหาขั้นตอนวิธีในการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับนะผลบวกรีมันก็คือเอ่อเราก็จะพยายามแบ่ง partition นะครับนะบนแกน x นะครับแล้วก็สร้างนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับเป็นการประมาณค่า พื้นที่ใต้กราฟจริงๆนะครับนะของ f นะครับนะประมาณค่าพื้นที่ใต้กราฟนะครับของ f จากจุด A ถึงจุด B นะครับนะแต่ว่านิยามของผลบวกรีมันนั้นค่อนข้างซับซ้อนนะครับนะต้องใช้ concept ของ ลิมิตมาช่วย นะครับแล้วก็เป็นลิมิตที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับนะหรือว่าอาจจะใช้สมบัติของ supremum กับ infimum มาช่วยในการหาก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนิยามของผลบวกรีมันหรือว่านิยามของการที่จะ integrate จาก A ถึง B นะที่เราคุ้นเคยสัญลักษณ์กันนะครับของ fx dx ได้เนี่ย นะครับนะก็ต้องนิยามให้รัดกุมพอสมควรนิยามซับซ้อนพอสมควรนะครับไม่ง่ายนะครับนะ เป็นการ method นะครับในการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับก็จะมี สิ่งที่ออกมาเรียกว่าผลบวกของรีมันนะครับนะซึ่งผลบวกของรีมันก็คือการที่เราพิจารณาในกรณีที่ฟังก์ชัน เรามีฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับแล้วก็ diff แล้วก็ดูพื้นที่ใต้กราฟมันมีความเชื่อมโยงกันนะครับบางที anti derivative นะครับนะก็คือเราใช้สัญลักษณ์ไอ้เจ้า f ใหญ่ตัวเนี้ยนะครับเราจะเขียนเป็น integrate ของ fx dx ก็ได้ นะครับแต่ integrate ของ fx dx ตัวนี้เป็น anti derivative นะครับนะเราก็อาจจะนิยามจาก a ถึง b ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูภาพเนี่ย นะครับมันก็จะกลายเป็นถ้าผมจะหาพื้นที่ใต้กราฟระหว่าง จาก x เท่ากับ a x เท่ากับถึง x เท่ากับ b นะครับนะมันก็จะกลายเป็น fb ลบ fa นะครับไม่ยากเลยเพราะว่า fx มันคือพื้นที่ใต้กราฟนะครับระหว่างศูนย์ถึง x นะครับนะก็ fb ก็กลายเป็นพื้นที่ใต้กราฟระหว่างศูนย์ถึง b แล้วก็ลบ fa เป็นพื้นที่ใต้กราฟระหว่างศูนย์ถึง a ลบกันก็เป็นพื้นที่ใต้กราฟจาก x เท่ากับ a ถึง x เท่ากับ b นะครับนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะนิยามนะครับ integrate ตัวนี้นะว่าให้เป็น fb ลบ fa ก็ได้ นะครับก็คือนิยามเป็นตัวนี้ก็ได้ นะครับนะไอ้ตัวนี้เขาจริงๆแล้วการพิจารณาแผนภาพที่ผมบอกไปนะครับนิวตันนะครับนักคณิตศาสตร์ชื่อนิวตันชาวอังกฤษนะครับเป็นคนพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นการที่เรานิยามแบบนี้นะครับนะเราอาจจะเรียกมันว่านิวตัน integral ก็ได้ นะครับนิวตัน integral ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ นิยามผ่าน anti derivative แต่ว่านิยามของรีมันนะครับผลบวกรีมันตัวนี้ นะครับก็จะนิยาม general มากขึ้นนะครับฟังก์ชัน ที่พิจารณานะครับเป็นฟังก์ชันอะไรก็ได้นะครับสมมุติว่าเป็นฟังก์ชันที่มีขอบเขตก่อนก็ได้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูผลบวกรีมันว่ามันลิมิตมันมีค่าหรือเปล่านะมันนิยามแบบผลบวกรีมันก็จะ ทำได้กับฟังก์ชันที่ไม่จำเป็นต้องเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับนะแล้วก็ไม่ใช่ฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนะครับอาจจะมีฟังก์ชันที่หน้าตาลักษณะแปลกๆก็ได้ นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกๆฟังก์ชันนะครับจะสามารถหา ผลบวกรีมันได้นะครับอาจจะมีฟังก์ชันที่หาผลบวกรีมันไม่ได้ก็ได้นะครับนะ สิ่งที่ จริงๆแล้วถ้าเกิดในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยนะครับ นิวตัน integral นะครับก็ก็เพียงพอนะครับที่จะ ทำให้เราเห็นความเชื่อมโยงระหว่างอนุพันธ์นะครับกับอินทิกรัลนะครับส่วนกลับของซึ่งกันและกันนะครับผลบวกรีมันเนี่ยก็ก็อาจจะเหมาะในการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะครับนะแล้วก็ทฤษฎีนะครับที่ รีมันพยายามจะพัฒนาขึ้นมานะครับก็คือ ได้เหมือนกันว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็คือเราก็จะมักจะเรียกว่าทฤษฎีบท นะครับหลักมูล นะครับ ของแคลคูลัสนะครับ นะก็คือท้ายที่สุดแล้วนะครับนะก็คือ เรายังได้สมการนี้อยู่นะครับ fx dx นะครับเท่ากับ f ที่ b นะครับลบ f ที่ a นะครับโดยการที่ อินทิเกรตทางซ้ายมือเนี่ยนะครับนิยามผ่านนะครับ ผลบวกรีมันนะครับหรือที่เรียกว่า Riemann integral นะครับหรือที่เรียกว่า Riemann integral นะครับตัวนี้ก็คือ Riemann integral นะครับ Riemann integral นะหรือว่าอาจจะเรียกว่า integral จำกัดเขตนะครับจาก a ถึง b นะถ้า integral ไม่จำกัดเขตก็จะหมายถึง anti derivative นะครับนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะ สิ่งที่ทฤษฎีที่ตัวนี้เป็นทฤษฎีที่ เป็น สิ่งที่แรงนะครับก็คือซ้ายมือนะครับนะซ้ายมือนะก็คือเรา f ของเรานะครับเป็นฟังก์ชันที่เราเรียกว่า Riemann integrable นะครับซับซ้อนขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นได้ไม่จำเป็นต้องต่อเนื่อง นะครับอาจจะ มีการจัมป์นะครับมีการกระโดดนะมีการแกว่งไปแกว่งมานะครับก็ได้นะครับนะทฤษฎีหลักมูลทางแคลคูลัสก็ยังจริงอยู่นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ที่เป็นทฤษฎีบทนะครับที่สำคัญในวิชาแคลคูลัสนะครับเชื่อมโยง integrate นะครับกับ diff เข้าด้วยกันนะครับนะก็คือทางซ้ายมือคือพื้นที่ใต้กราฟ อันนี้คือ anti derivative นะครับ f ใหญ่นะครับก็คือ f ใหญ่ prime ที่ x นะครับเท่ากับ fx นะครับสมการนี้ก็น่าสนใจมากนะครับก็คือ มันแน่นอน f ใหญ่นะครับมันเป็น anti derivative นะครับเพราะฉะนั้นคือ f prime เท่ากับ fx นะครับนะมันก็เชื่อมโยงนะครับอนุพันธ์นะครับนะแล้วก็พื้นที่ใต้กราฟนะครับนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทฤษฎีบท หลักมูล ทางแคลคูลัสนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วนะครับนะสิ่งที่นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับต้องเข้าใจแล้วก็ จำนะครับก็คือ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราจะหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ นะจากนะครับ A ไป B นะครับของฟังก์ชัน f นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นหัวใจสำคัญนะครับใน part ของ integral calculus เลยนะครับ นะจาก y ของ y เท่ากับ fx นะครับเราทำอย่างไรนะครับถ้าเราจะหาพื้นที่ใต้กราฟจาก x ของของ y เท่ากับ fx นะครับกับแกน x นะครับจาก x เท่ากับ a ถึง b นะครับพื้นที่ตัวนี้นะครับนะเราก็แทนด้วย integrate ของ a b ของ fx dx นะครับนะมันก็จะกลายเป็น fb ลบ f ที่ a นะครับนะโดยที่ f prime ที่ x เท่ากับ fx นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการหาก็ไม่ยากเลยถูกไหมครับก็คือหา anti derivative นะครับหาฟังก์ชัน f ใหญ่นะครับซึ่ง diff แล้วได้กลับมาที่ f เล็กนะครับหรือที่เราเรียกว่า integrate f เล็ก เสร็จแล้วเราก็ใส่ลิมิตบนกับลิมิตล่างเข้าไปนะครับเอาลิมิตบน ยัดเข้าไปใน anti derivative นะครับแล้วก็ลบกับ f นะครับแล้วก็ยัดลิมิตล่างเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใต้กราฟอันนี้เป็น the heart of the matter เลยนะครับของวิชา integral calculus นะครับเป็นส่วน หัวใจสำคัญนะครับในระดับนี้นะอย่างที่ผมบอกก็คือเราเราแค่นี้ก็พอ นะครับนะเรา สนใจแค่นี้ก็พอนะครับนะภาพคร่าวๆในส่วนนี้ก็พอนะครับในระดับมหาวิทยาลัยเราก็จะเรียนนะครับว่า จริงๆแล้ว ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ที่ทำให้ฝั่ง size เนี่ยมัน make sense เนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับว่าต้องเกิดมาจากฟังก์ชันเพิ่มหรือเกิดมาจากฟังก์ชันที่มันต่อเนื่องมาก่อน นะครับนะแต่ว่ามันสามารถเกิดมาจากฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องก็ได้นะครับฟังก์ชันที่มีการกระโดดก็ได้นะครับนะแต่ว่าแน่นอนก็ต้อง develop ทฤษฎีนะครับที่เราเรียกว่า Riemann integration นั่นเอง นะครับแต่ระดับนี้ฟังก์ชันส่วนใหญ่นะครับมันทำได้นั่นเองนะครับ พวกเราก็ลองกลับไปคิดดูแล้วกันว่าถ้าเกิด ในภาพนี้นะครับนะเราใช้ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดมันจะเป็นยังไงเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันไม่มันไม่มันไม่เพิ่มแล้วก็มันไม่ลดด้วยล่ะนะครับ การให้เหตุผลแบบนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ให้พวกเรากลับไปคิดดูนะครับนะเพราะฉะนั้นพอเรามีสูตรนี้แล้วนะครับพอเรามีสูตรนี้แล้วเราก็สามารถหา นะครับพื้นที่ใต้กราฟ อย่างเช่นเราต้องการหาพื้นที่ใต้กราฟของ y เท่ากับ x กำลังสองนะครับจาก x เท่ากับ ศูนย์จนถึงหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะทำได้ นะครับเราก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับนะก็คือ integrate นะครับศูนย์ถึงหนึ่งของ x กำลังสอง dx นะครับนะซึ่งมันก็คือ integrate x กำลังสอง dx ก็ได้ x กำลังสามส่วนสามนะครับเพราะผม diff x กำลังสามส่วนสามมันก็จะกลายเป็นสาม x กำลังสอง ส่วนสามนะครับก็ตัดกันเหลือ x กำลังสองนะครับแล้วก็แทนค่าที่ศูนย์ที่หนึ่งเข้าไปนะครับก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสามลบศูนย์ก็คือหนึ่งส่วนสามนั่นเองเป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ตัวนี้ก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่พวกเราต้องมีในหัวนะครับหรือว่ามีภาพอยู่ในหัวนะครับนะก็คือทฤษฎีบท หลักมูลทางแคลคูลัสนั่นเองนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแคลคูลัสตอนที่สี่ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ